ผักข้อ
เน้นทุกตัวชัวร์ทุกคู่วันนี้กับผมเติ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกช่องเจาะสกอร์ทุกท่านครับ มาพบกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับ ทั้งลีกหลักลีกรอง ก็เลือกมาให้แบบเน้นๆนะครับ มีอัปเดตกันตลอด 24 ชั่วโมง ตัวแรกวันนี้นะครับ เป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับ เกมคู่ระหว่างสตุตการ์ดพบฮอฟเฟนไฮม์ ลงสนามเวลา 21:30 นาทีนะครับ ซึ่งทางเจ้าถิ่นสตุตการ์ดครับ 14 นัด 25 คะแนน ขณะที่ฮอฟเฟนไฮม์ 14 นัด 26 คะแนนนะครับ กับผลงานที่ผ่านมาครับสตุตการ์ด 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แล้วก็แพ้ 2 นะครับ ล่าสุดก็บุกชนะเบรเมนมาถึง 4-0 ครับ ส่วนฮอฟเฟนไฮม์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับ ล่าสุดเปิดบ้านชนะฮัมบูร์ก 4-1 ตามสถิติการเจอกันคู่นี้ 5 ครั้งหลังสูสีนะครับ แพ้ชนะกันฝั่งละ 1 ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน 3 ครั้งครับ วันนี้เงื่อนไขให้ทางเจ้าบ้านสตุตการ์ดต้องบังคับชนะสถานเดียวนะครับ ก็ถือว่าเจอกันในช่วงที่ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าไปวัดกันที่คุณภาพตัวผู้เล่นต่างๆเนี่ยสตุตการ์ดดีกว่าครับ แล้วในถิ่นเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ 5 นัดหลังในบ้านนี่ชนะถึง 4 เกมนะครับ แล้วก็แพ้แค่นัดเดียวคือการแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ วันนี้เนี่ยดูแล้วก็เหลื่อมกว่าครับ โอกาสชนะยังมองว่าสูงนะครับ คู่นี้ก็เลือกไปที่สตุตการ์ดครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมคู่ระหว่างบอร์นมัธพบเบิร์นลี่ ลงสนามเวลา 22 นาฬิกาตรงครับ เจ้าถิ่นบอร์นมัธนะครับ 16 นัด 21 คะแนน ยิง 25 เสีย 28 ครับ ขณะที่เบิร์นลี่ท้ายตาราง 16 นัด มี 10 คะแนน ยิง 18 เสีย 33 นะครับ กับผลงานที่ผ่านมาครับบอร์นมัธ 5 เกมหลังสุดไม่ชนะใครนะครับ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 2 ล่าสุดบุกเสมอแมนยูแบบสุดมันเลยนะครับ 4-4 ส่วนเบิร์นลี่ครับแพ้รวดนะครับ พวกเขาแพ้ติดต่อกันมาถึงตรงนี้เนี่ย7เกมติดแล้วนะครับ ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ฟูลแลมมา 2-3 โดยสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ ล่าสุดพบกันก็เป็นทางบอร์นมัธที่ชนะได้ทั้งเหย้าและเยือนครับ วันนี้เนี่ยเงื่อนไขต้องให้ทางบอร์นมัธมี 1 ประตูก่อนนะครับ ดูแล้วก็มองว่าไม่น่าพลาดนะครับ เจอกับทีมคู่แข่งที่ฟอร์มกำลังแย่นะครับ บอร์นมัธเป็นทีมที่ถือว่ามาตรฐานใช้ได้นะครับ เกมในบ้านก็ยังไว้ใจได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมุมชนะยังมองว่าสูงนะครับลุ้นประตู 2 ครับ คู่นี้เลือกบอร์นมัธ ส่วนคู่ที่ 3 ครับ เป็นศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีเกมคู่ระหว่างลาซิโอพบเครโมเนเซ่ ลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ เจ้าถิ่นลาซิโอครับ 15 นัด 22 คะแนน ยิง 17 เสีย 11 นะครับ ขณะที่เครโมเนเซ่ 15 นัด 20 คะแนนครับ ยิง 18 เสีย 18 กับผลงานที่ผ่านมานะครับ ลาซิโอ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 ครับ ล่าสุดก็บุกชนะปาม่า 1-0 นะครับ ในเกมที่เหลือผู้เล่นแค่ 9 คนด้วยนะครับ ขณะที่เครโมเนเซ่ครับชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 ล่าสุดบุกแพ้โตริโนมาครับ 0-1 คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดในปี 2023 ก็เป็นลาซิโอนะครับชนะได้ 3-2 วันนี้เงื่อนไขก็ต้องมี 1 ประตูเพื่อเฮเบานะครับดูแล้วก็มองว่าไม่น่าพลาดนะครับลาซิโอเนี่ยในบ้านคือจุดแข็งเลยนะครับ 5 เกมหลังในบ้านชนะถึง 4 เกม แล้วก็หลุดเสมอไป 1 เกมนะครับมาตรฐานทีมก็ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นมุมชนะสูงมากครับลุ้นประตู 2 เพื่อเฮเต็มนะครับคู่นี้ก็เลือกไปที่ลาซิโอครับ ก็เป็นทั้ง 3 คู่ที่มาฝากกันนะครับอย่าได้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ วันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ